เกิดเป็นชายชาติไทยอยู่บนพื้นดินไทยรับหน้าที่ลูกผู้ชายเข้าสู่รั้วทหารจากคนละเรือนต้องจับปืนใส่ชุดลายพลางฝึกหนักหน้าดำทุกวันซ่อนให้มีระเบียบวินัยสายหันขวาหันท่องเอาไว้ในใจชีวิตลูกผู้ชาย อย่าไปกลัวเป็นคนทหารรับใช้ชาติสองปีขอทำดีเพื่อประเทศไทยไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้